SAO 3 alphabet ง่ายๆที่เต็มไปด้วยเรื่องราว
ลิงสตาร์ท
ทุกครั้งที่แฟรนไชส์นี้มีการเคลื่อนไหว ก็จะได้รับกระแสและความสนใจอยู่เสมอ มันคือแฟรนไชส์ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งความรุ่งโรจน์ และสิ่งที่ทำให้ 3 ตัวอักษรนี้พิเศษมากกว่าใคร และได้รับกุญแจแห่งความสำเร็จ นั่นก็คือคนดูที่สร้างให้มันได้รับกระแสวิจารณ์ในเชิงที่ดี สร้างรายได้ให้แก่ทุกแฟรนไชส์และทุกภาค ไม่ว่าจะเป็น movie อย่าง Ordinal Scale ตอนพิเศษต่างๆที่เหล่าทีมงานจะคิดได้ น้องใหม่จากแฟรนไชส์ SAO ที่เพิ่งจะมีภาค spin-off ได้ไม่นาน อย่าง Alternative Gun Gale Online และสินค้าต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น figure หรือ light novel เกมที่มีทั้ง PC และ mobile ก็เป็นเครื่องการันตีอย่างดี ที่ทำให้ชื่อแฟรนไชส์นี้ จะเป็นชื่อแรกหากพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จ รายได้ที่คับคั่งและกระแสวิจารณ์ในเชิงที่ดี ผลงานที่มาอย่างต่อเนื่องแทบทุกปี ก็อาจจะพูดได้ว่า นี่คือสาเหตุที่ทำให้ไม่มีใครไม่รู้จัก SAO และ 2018 แฟรนไชส์นี้ก็ไม่อาจจะหยุดอยู่แค่เลข 2 หรือภาค spin-off จากซีซั่นสปริงเพราะเลข 3 จะเป็นชื่อภาคต่ออย่างเป็นทางการของแฟรนไชส์นี้ Welcome to the new world. SAO 3 is ready to come back. SAO ภาค Alicization มีเนื้อหานิยายที่มากกว่าภาค 1 และภาค 2 รวมกัน นั่นหมายความว่าเนื้อหาในภาค 3 อาจจะมีสูงสุดถึง 50 ตอน และขั้นต่ำสุดคือ 25 ตอนของเวอร์ชันแอนิเมะ คงจะปฏิเสธกันไม่ได้ ว่า part ที่ทำให้เรามี SAO ในทุกวันนี้ ก็คือนิยายหรือ light novel ถือว่าเป็นส่วนสำคัญหากไม่มีนิยาย ก็คงจะไม่มี SAO ในทุกวันนี้ เพราะอย่างที่รู้กันว่าผลงานเรื่องนี้ได้แปลงมาจากนิยายของอาจารย์เลคิคาวาฮาระ นี่ถือว่าเป็นแนวทางความสำเร็จของยุคนี้ที่ต้องแปลงจากอะไรมาซะก่อน ก่อนค่อยมาเป็นอนิเมะ และ SAO ก็มีจุดกำเนิดเริ่มต้นเดียวกันไม่ต่างจากเรื่องอื่น นิยายของ SAO ถูกตีพิมพ์มาอย่างต่อเนื่องและโดยตลอด และแต่ละภาคก็อิงตามเนื้อหานิยายอยู่ทุกภาค ยกเว้น Ordinal Scale ที่เป็น The Movie ภาคใหม่ เพราะอาจารย์แกแต่งขึ้นมาใหม่เอง และคิดเรื่องราวขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แต่ว่าในส่วนเนื้อหาของภาคหลัก ก็อิงตามนิยายอยู่ทุกภาคแบบไม่มีผิดแปลก จะยกเว้นก็แค่ 16 6.5 ที่อาจารย์แก้วออกซะก่อนแหมน่าเสียดาย ไม่งั้นได้บันเทิงแน่นอน ต้องพูดด้วยว่าในการแบ่งสัดส่วนในการเขียนนิยายต่อหนึ่งภาค และแปลงมาเป็นเวอร์ชันอนิเมะนั้นมีรูปแบบที่ค่อนข้างตายตัวมาโดยตลอด โดยจะแบ่งเป็น4เล่มของ light novel ต่อหนึ่งภาคอนิเมะหรือจะพูดให้ง่ายๆ เนื้อหาในเวอร์ชันอนิเมะจะใช้นิยายเล่ม 1 ถึงเล่ม 4 และภาค 2 จะอิงตามนิยายระหว่างเล่ม 5 ถึงเล่ม 8 เพราะงั้น 2 ภาครวมกันก็จะเป็น 8 เล่มอยู่พอดี และถ้าเกิดคุณอยากอ่านนิยายเนื้อหาของภาค 3 คุณก็ต้องเริ่มอ่านตั้งแต่เล่มที่ 9 ถึงจะเป็นเนื้อหาของภาค 3 จะพูดได้ว่าภาคนี้มีความพิเศษเหนือภาคอื่นๆ ที่ไม่ได้อิงการแบ่งสัดส่วนของอาจารย์แก่ ในส่วนสี่เล่มต่อหนึ่งภาค เพราะภาคนี้อาจารย์คาวาฮาระเขียนเนื้อหาออกมาได้เยอะกว่าทุกภาคที่ผ่านมา และมากกว่าภาค 1 ภาค 2 รวมกันซะอีก ในจำนวนที่อาจารย์แกเขียนได้ก็คือ 10 เล่มด้วยกัน คือตั้งแต่เล่มที่ 9 ถึงเล่มที่ 18 นั่นหมายความว่าเอา 2 ภาคมารวมกันก็ยังไม่เท่าภาคที่ 3 เลยด้วยซ้ำ และด้วยเหตุผลนี้ผมมองว่า SAO ฉบับอนิเมะจะต้องมีมากกว่า 25 ตอนขึ้นไป และอาจจะสูงสุดคือ 50 ตอน ถึงจะพอดีกับสัดส่วนของนิยายที่มากขนาดนี้ เราลองมาคิดเลขกันง่ายๆ light novel ของ SAO สี่เล่มนั้นทำอนิเมะได้ 1 ภาค และ 1 ภาคก็มีอยู่ 25 ตอน ยกเว้นภาคที่ 2 ที่มีแค่ 24 ตอนเท่านั้น แต่ผมขอปัดจาก 24 เป็น 25 เพื่อการจำง่าย แล้วก็เพื่อความลงตัว เราก็จะได้ภาคละ 25 ตอน พอรวมกัน 2 ภาคก็จะเป็น 50 ตอนพอดี นั่นหมายความว่าเนื้อหาของภาค 3 ที่อิงตามนิยายจะต้องมีมากกว่า 25 ตอนเป็นต้นไป หรืออาจจะสูงสุดคือ 50 ตอน พูดก็พูด ในจำนวน 50 ตอนนั่นคือจำนวนที่พอเหมาะ และดูไม่ตัดเกินไป ซึ่งขึ้นอยู่กับสตูดิโอที่ทำเรื่องนี้ ว่าต้องการให้ SAO ภาคนี้มีอยู่จำนวนกี่ตอน และถ้ามองกันตามหลักแล้ว ถ้าคิดจะทำแค่ 25 ตอนกับเนื้อหา 10 เล่ม ผมบอกได้เลยว่ามันดูไม่เข้ากันและเป็นไปไม่ได้อย่างยิ่ง แต่ถ้าสตูดิโอที่ทำ SAO อย่าง A1 Picture ต้องการ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ก็บอกไว้ก่อนเลยว่า มันจะกลายเป็นอภิมหาแห่งการเผาและการตัดเกิดขึ้นในภาค 3 ของ SAO และไม่อยากจะคิด หากย่อหน้าเนื้อหาจาก 10 เล่มเหลือแค่ 12 ตอน ผมบอกได้เลยว่าภาค 3 จะเป็นภาคที่เละมากๆ เละจนไม่รู้ว่าจะเละยังไง ซึ่งก็คิดว่า A1 Picture จะฉลาดพอที่จะไม่ทำแบบนั้น จะไม่ย่อเนื้อหาจาก 10 เล่มเหลือแค่ 25 ตอนหรือ 12 ตอนหรอกนะ แต่ถ้าย่ออันนี้ก็คงจะพูดได้ว่า ภาค 3 อาจจะเป็นภาคเดียวที่ได้รับกระแสที่ไม่ดีนัก ตามมาเป็นผลกระทบแน่นอน และความหวังเล็กๆของผม ยังคงเชื่อว่าภาค 3 จะมีสูงสุดถึง 50 ตอน และถ้าน่าเกลียดที่สุด ภาคนี้อาจจะมีแค่ 30 ตอนเป็นอย่างน้อย ถือว่าเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำที่พอรับได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็ 50 ตอนนั่นแหละคือดีที่สุดแล้ว ถ้าทำได้ตามที่ผมกล่าวมาข้างต้น นั่นหมายความว่า SAO ภาคนี้จะเป็นภาคที่ยาวที่สุด ตั้งแต่มี SAO มาณขนาดนี้ อาซึนะจะกลายเป็นตัวละครที่มีบทน้อยที่สุดตั้งแต่เคยมี SAO มา นี่ถือเป็นประเด็นฮอต Talk of the Town แล้วเถียงกันอย่างไม่จบไม่สิ้น ตั้งแต่นิยายออกมาช่วงใหม่ๆ จนตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบเลยสักนิด ก็ต้องขอบอกให้ทำใจกันไว้ล่วงหน้า ว่าเนื้อหาภาค 3 หรือภาค Alicization จะเป็นภาคที่ตัวละครใหม่ในชื่อของอลิสมีบทเยอะกว่าใครเพื่อน จะโฟกัสไปที่เรื่องราวของอลิสซะมากกว่า พูดง่ายๆภาคนี้อาซึนะจะมีบทไม่ถึงครึ่งของตัวละครใหม่อย่างอลิสเลยด้วยซ้ำเพราะชื่อภาคมันก็บอกอยู่แล้วว่า Alicization ถ้าอาซึนะเด่นก็จะดูแปลกๆยังไงไม่รู้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมต้องมี The Movie ขึ้นมาแทรกกลางระหว่างภาค 2 และภาค 3 เหมือนเป็นการเบรกอารมณ์คนดูไว้กลางคัน ให้ได้ฟินกับบทกุ๊กกิ๊กระหว่างคิริโตะกับอาซึนะ และก็รู้เลยว่าอาจารย์แกยัดเยียดบทให้อาซึนะเด่นเกินหน้าเกินตาผิดปกติ และก็ใส่ฉากกุ๊กกิ๊กเอาสวานจนเลี่ยน เพราะพวกคุณจะได้เจ็บปวดกับการที่อาซึนะจะเป็นแค่ชื่อที่ถูกกล่าวถึง หรือไม่ก็ออกมาแป๊บๆแล้วก็จากไป มันก็เลยดูเหมือนว่าภาค The Movie เป็นการ healing ก่อนที่อลิสจะแย่งบทเด่นของเธอไป และได้กลายเป็นการตั้งคำถามให้คนดูว่า SAO จะไปต่อได้หรือไม่ หากไม่มีอาซึนะ หรือไปต่อได้แค่ไหน หากอาซึนะถูกลดบทบาทลง ซึ่งมองในมุมมองผม มันก็ยากที่แฟรนไชส์นี้จะขาดตัวละครในชื่อของอาซึนะ เพราะเธอคือ keyword สำคัญ ที่พูดได้เต็มปากว่าทำให้ใครหลายคนชอบ SAO เพราะเธอและเรื่องราว romance ระหว่างคิริโตะกับอาซึนะ เพราะสิ่งที่ทำให้เราตามดูเรื่องนี้ต่อ คือเรื่องราวความรักของคู่นี้ คือฉากกุ๊กกิ๊กระหว่างคิริโตะกับอาซึนะ และฉากหวานชื่นลื่นรมของคู่พระนาง ซึ่งมาในภาค 3 มันกลับไม่มีฉากแบบนี้ให้เราได้เห็น หรือถ้าจะมีก็มีน้อยมากๆ มันเลยกลายเป็นการลองใจคนดูชั้นดี ว่าแฟรนไชส์อย่าง SAO ยังจำเป็นต้องมีอาซึนะหรือไม่ และคำตอบของผม มันยังคงจำเป็นและยังจำเป็นเสมอมา แล้วคำตอบของคุณล่ะ คุณคิดแบบไหน Underworld คือโลกจำลองที่ไม่ใช่เกม
僕はずっと待っていたんだ。この森で6年間、君がやってきてくれるのを。
ต้องขออธิบายกันก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ของภาคนี้ หรือไม่ได้ตาม light novel ของภาค Alicization Underworld คือโลกใหม่ที่คิริโตะจะได้เข้าไปในภาค 3 ส่วนในเรื่องของสาเหตุหรือว่าทำไมคิริโตะถึงได้เข้าไปในโลกแห่งนี้ ก็ต้องขอเก็บเอาไว้ก่อน เอาไว้บอกคลิปหน้ากันดีกว่า ซึ่งโลก Underworld เป็นโลกจำลองที่แตกต่างจากทุกภาค มันไม่เหมือนกับโลกจำลองในภาค 1 ภาค 2 ที่คุณเคยเห็น หรือที่คุณเคยรู้จัก และก็ต้องบอกเลยว่าโลก Underworld นี้มันไม่ใช่โลกของเกมซะทีเดียว ซึ่งความพิเศษของโลก Underworld ก็คือ AI ที่มีความนึกคิดได้เอง ต่างจากทุกโลกที่ผ่านมาที่ AI จะทำอะไรเป็นวนลูปเดิมๆ หรือถูกจำกัดการทำบางสิ่ง เพราะว่าโค้ดของโปรแกรมที่สั่งให้ทำได้แค่นั้น แต่ AI ในโลกของ Underworld กลับมีอิสระ และเลือกที่จะทำอะไรอย่างอื่นได้มากกว่า AI ทั่วไป เพราะ AI ที่นี่มีการเรียนรู้ได้เอง หรือค่อยๆ เริ่มเรียนรู้จากศูนย์ได้ พูดได้ว่า AI ของ Underworld มีสติปัญญาเหมือนกับมนุษย์ หรือใกล้เคียงกับคำว่ามนุษย์มากกว่า AI ทั่วไปในโลกอื่น และแน่นอนมันรวมถึงการที่ AI ของ Underworld มีความคิดและความรู้สึกเป็นของตัวเอง จนบางครั้ง AI ก็ยังเชื่อว่าตัวเองเป็นมนุษย์เลยด้วยซ้ำ โดยมันเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้น ให้เลียนแบบความนึกคิดของมนุษย์ มันเลยกลายเป็น AI ที่ดูเหมือนคนจริงๆซะมากกว่าหุ่นยนต์ หรือมากกว่า NPC เลยด้วยซ้ำ และเหล่า AI ของ Underworld ก็มี community มีสังคม มีความคิด มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง และที่สำคัญ AI ของภาคนี้ สามารถสื่อสารหรือพูดคุยกับมนุษย์รู้เรื่อง ซึ่งนั่นรวมไปถึงเผ่ากอบลิน ออร์คหรือยักษ์ ก็สามารถสื่อสารกันได้ เราจะได้เห็นว่าภาค 3 มีมิติในการเล่าเรื่องแบบใหม่ ต่างจาก 2 ภาคก่อนหน้า และนี่คือ 3 สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนดู SAO ภาค 3 หรือภาค Alicization และก่อนคลิปนี้จะจบลง และก่อนที่เราจะจากกัน ผมขอถามอะไรสักหน่อย อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คุณชอบแฟรนไชส์นี้ หรือทำไมคุณถึงชอบ SAO พอถึงตรงนี้ก็คงจะหมดหน้าที่ของผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ไม่ใช่ปีหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ